เทศบาลเมืองนราธิวาส เชิญร่วมประชันนกเขาชวาเสียง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานของดีเมืองนรา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2557 ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ 21 กันยายน ร่วมประชันนกเขาชวาเสียง สี่ประเภทเสียง ได้แก่ เสียงใหญ่ เสียงกลาง เสียงเล็ก และดาวรุ่ง ชิงถ้วยพระราชทานและของรางวัล วันที่ 22 กันยายน ร่วมประชันนกเขาชวาเสียง ประเภทรวมเสียงและดาวรุ่ง ชิงถ้วยเกียรติยศและของรางวัล นอกจากนั้นท่านจะได้ชมการสาธิตการทำกรงนกเขาชวา ระดับมืออาชีพที่ปราณีตและสวยงาม พร้อมลุ้นรางวัลเสารอกนก รถจักรยานยนต์ 10 รางวัล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย มูลค่ากว่าครึ่งล้านบาท อย่าลืม 21 ถึง 22 กันยายนนี้ เที่ยวงานของดีเมืองนรา และร่วมประชันนกเขาชวาเสียง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส